สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 64 ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2564 วัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญ เพราะเป็นวัยช่วงเวลาแห่งการวางรากฐานของชีวิต เด็กทุกคนจึงควรตั้งใจศึกษาและฝึกฝนตนเองให้ถึงพร้อมทั้งความรู้และความดี แต่ละคนจะได้มีรากฐานอันมั่นคงสำหรับพัฒนาต่อยอด เป็นความสำเร็จความเจริญ และความสุขในชีวิตในวันข้างหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ